ช่วงเวลาอันคลอแคลต่อจากนี้ไป ขอจูงมืออันสูงเกียรติทุกท่านเข้าสู่รายการ KRATURN Channel คำเตือน วิดีโอนี้บ่เหมาะสำหรับกับเด็กน้อย ถ้าอยากเบิงไปดึงพ่อแม่มึงมาเบิงนำไปเลยไป เฮ้ยพันนะสันดอกว่า
หนึ่ง สอง สาม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคน ยินดีต้อนรับเข้ารายการสู่ช่องของ KRATURN Channel นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันก้มงามๆกราบงามๆอยู่กับน้องบอยนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้ะมื้อนี้สิมาต่อปากต่อคำกับผู้ใด กับพี่ฟ้าค่ะ ร้านยำทั้งหลัง ร้านยำทั้งหลังเด้อพี่น้องเด้อตัวหนังสือเพิ่น อันนี้กล้องหน้านะครับ กล้องหน้า มันสิบ่ชัดปานใดนะครับ ตัวหนังสือก็สิกลับทางนะครับ บัดทีนี้ก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังพี่น้อง ก็เลยสิต่อปากต่อคำกับเลา เดี๋ยวให้เลาเฮ็ดยำให้กับลูกค้าเสร็จก่อน เดี๋ยวสิต่อปากกับต่อคำกับเลามื้อนี้สิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบบ่ต้องเตรียมนี่ล่ะ ม่วนดีพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่อัดคลิปน้อยครับ ก็คือบ่ได้อัดคลิปโดนแล้วพี่น้องจ๋า หลังจากที่น้องบอยพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยว ก็คือไปเดินทางไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่นี่น้องบอยสิอัดอยู่ตลาดโพธิ์ศรี เดี๋ยวสิต่อปากต่อคำกับพี่ฟ้า ใช้คำวาจาที่เจ็บแหน่จักหน่อย เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสิส่งลูกค้าพี่น้องจ๋า พี่ฟ้าใส ชื่อแท้ชื่อนัยนา เว้าหยอกเว้าเล่นกับเพิ่น เว้านัวหัวม่วนกับเพิ่นคุมื้อคุเว็น แล้วมื้อนี้สิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ ลูกค้าก็ยืนดีดี ลูกค้าเลาหลายหลายพี่น้อง อดเอาเด้อจ้า แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง นี่คือนายนาค่ะพี่น้องคะ เราจะต่อปากต่อความกับเรา ฮะ ยังกว่าได้ยินแต่หาวมีหาวมี หาวมีคือหยัง บ่มี นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นคนต่างจังหวัดแต่หังมาอยู่อุดรไหมพี่น้องไล่ครับกระบอกครับไล่เมียกระบอกเมียพี่น้องจ้า ฮะ Help me please อันคอยบ่เข้าใจ แปลว่าจังได้
พี่แปลว่าอะไร
ฮะ
พี่แปลว่าอะไร
พีทเหรอพีทแปลว่าอะไรอ่ะ พีทแปลว่าได้โปรด พี่น้องจ๋าบ่มีแนวเฮ็ดพี่เนยมื้อนี่สิต่อปากต่อความกับเรา พี่ฟ้ามื้อนี้ขายดีบ่จ้า
ขายดีอยู่จ้า
เอานึกว่ามันขายย่ำ ขายย่ำขายรถดีบ่
ขายยำกับขายได้ขายดีกับขายได้
พี่ขายหยังแน่คะ
ขายไปกระเดาไป
เดาหรือเดา
เดาเดา
เอาเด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 าเลยบ่ เดาหน้าเดาหลังว่าตี
ว่า
ตี
จ้า
ไก่เมียไป ไก่ได้เมียไป
กระเดาไว้ก่อน
ตีนับจัวจัวพี่น้อง
อันไม่มีค่ะมีแต่ไข่ลูกค้าข้างบ้านโอ้ยข้างหลังโอ้ย
<laughs> ไข่ใสคะ ไข่ใสคะ ข้างร้านทั้งไหนคะ
ข้างหน้าร้าน
แล้วทางหน้าบ่มีค่ะโทษที่ผ่าตัดไว้เรียบร้อยแล้ว
ว่า
ฝากโรงพยาบาลไว้พร้อม ถึงเวลาค่อยเอามาต่อ ช่วงนี้บ่ใส่งานค่ะ ค่ะ
โอ้ยใช่เขาสตาร์ทได้บ่
แมนค่ะ
แซ่แข็งบ่
ฮะ ใช่ก็แช่แข็งค่ะ ฮ่าฮ่า
โอ้ไข่ไม่มีหนูวันนี้ไข่ไม่ได้มา
ไข่อะไรคะ
ไข่ปลาหมึก
เอาไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกไม่มีหนู
โอ้ยคันขา
คันขา คันที่เท่าไหร่
คันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สาม
คันที่
คันที่สี่
สบายอยู่เลย ค่ะ
โอ้ยจะไม่ไหวเหนื่อยแหม
เมื่อยจังไหนตอนนี้จะเฝ้าเมื่อย มื้อนสิพ่อๆกันแล้วมาใกล้ๆซะก่อนให้แต่ซะก่อน ให้ต่อเทละเล็กเทละน้อย อันพี่ฟ้า
ว่างหลายนะ
ว่างหลายค่ะใครก็ว่างหน่อย เดี๋ยวเบิง มันบ่กล้าออกกล้อง <laughs> มันบ่กล้าเข้ากล้องน้ำข่อย
ได้จ้า
ย่านกระเทยกินเพิ่นวะ <laughs> หมูข่อยหลายข่อยอายคนพะนะ น้อยเอ้ยหน้าตาคือเธอน่ะบ่ต้องอายละละหนู อายเฮ็ดหยัง
อายทำไมคนเยอะแยะ
ใช่ มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรฮะฮะมีปัญหาอะไรบอกให้เราเขาเล่าอะไรมาเสียฮะมีปัญหาอะไรสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านอ้าวไปใหญ่แล้วพี่น้อง <laughs>
ยืมตีนข้างขวาหนูถนัดข้างไหนลูก
เอาไปทำอะไรคะ
ฮะยืมทางผัวหน่อยค่ะ
อ๋อโทษทีค่ะไม่เป็นไรตีนเมียไม่ว่าง <laughs> โอ้ยคันคอ หมดกัด
แม่นละติ
ค่ะมื้อนี้ต่อปากต่อความนึกว่า มื้อนี้ต่อหน่อยเด้อพี่น้องคือเนื่องจากว่า ตั้งแต่เปิดร้านมา รู้สึกว่า
ดูไหมล่ะมีคนดูไหมล่ะ
เรี่ยวแรงเพิ่นจะหมดนะคะ
มีคนดูไหมล่ะ
หนูทำช่องลง YouTube ค่ะ ทำช่อง ลง YouTube ค่ะ เพิ่นบ่ฮู้ <laughs> บอกพี่บอกน้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามน้ำค่ะ KRATURN CHANNEL KRATURN CHANNEL ค่ะ KRATURN CHANNEL ค่ะ ค่ะกระเทินนะคะไม่ใช่กระเทย
จะได้ไม่เทินเข้าไป
เพราะว่าฉันมาเป็นกระเทย ฉันเป็นกระเทิน
จะได้ไม่หลงเทินเข้าไป
อ้าวนิสัยอีกแล้วติดตามแน่เห็นว่ากระได เบิ่งดูพี่น้องว่าเขาขังอีฉันเลย อีหลังหยอง เราเวจังลั่นเซ บอลอ มอแมนผู้ใดเป็นกระเทยเดี๋ยวนี้ผู้ใดเป็นกระเทยผู้ใดผู้ใดผู้ใด ผู้ใดเป็นกระเทยเดี๋ยวนี้เหรอ อยู่นี่บ่มีนะกระเทยจะคนอ่ะบ่มี กระเทยกับผมยามตัวเนาะ เออผู้ใดเป็นกระเทยบ่มีเลยล่ะเฮ้ยมีแต่ผู้ชายดังเซอร์แล้วเต็มอยู่ มองใดเอาปากกามาว่องนี่ปากกาเนี่ยมาว่องมึงดู มื้อนี้เด้อพี่น้องรู้สึกว่าสิเงียบๆแหน่จักหน่อยกะไปเรื่อยๆจ้ะ ขายของไปเรื่อยๆ มื้อเฮาสิเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศ วัดอหงศิลาวาสรับปากพ่อแม่พี่น้องไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว แต่บ่ได้เอาไปลงนะคะอ้าวเจ้าหนีมันเหรอบัดนี้ <laughs> พี่น้องคะ สวัสดีค่ะอันนี้พี่ลุงนะคะ
เอามาอย่างไรสด
บ่แม่นไล่สดเขาอัดลง YouTube อายคนอีกแล้วพี่น้องมีแต่ผู้อาย อุ้ยอุ้ย แลนหนีเหมือดพี่น้องตื่นกล้อง คันว่ากล้องน่ะตื่นเธอ อายมันบาน
ก็เลยคุยลำไรอยู่เอง
โอ้ย
คุยลำโหมเลียวหุย
เตะจักบาทซะบ้าง <laughs> ผู้ใดกระเทยก็ยังว่าบ่มีกระเทยอยู่นี่น่ะ ผู้ใดกระเทย บ่มีเด้อกระเทยอยู่นี่บ่มี
มาดีเดี๋ยวนี้
พี่น้อง <laughs> มันพากันเตือนกล้องพี่น้องจ๊ะ มาพากันตื่นกล้องพี่น้องแล่นหนีหมดแล้วแตกแซวเลย เห็นแตะดาก มาพากันตื่นกล้องนี้แล้ว มาพากันตื่นกล้องนี้แตกเบิดพี่น้องจ๋า <laughs> เล่าตื่นกล้องพี่น้องเล่าตื่นกล้อง พี่พา หันกล้องใส่มามันแตกนี่เลย เอาพี่น้องจ๋าเว้านัวหัวมวนปั่นกันไปเด้อพี่น้องเด้อติดตามในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวแค่นี้กับสกอน บอยไปแล้วล่าแล้วพบกับบอยกันใหม่ในช่อง KRATURN CHANNEL นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้แน่ก็แล้วกันคลิปหน้าสิเป็นคลิปหยังเดี๋ยวน้องบอยก็จะเอาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันไปเรื่อยๆฝากไว้แน่ทั้งช่อง KRATURN CHANNEL นะครับ KRATURN CHANNEL เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ตอนน้องไว้แน่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย